เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน วันนี้ครับต้องบอกว่าโปรแกรมทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด ครับในฟุตบอลยูโรครับของ ยู ยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่าวันนี้พักไปครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นฟุตบอลลีกเล็กๆครับทางฝั่งยุโรปครับบอลฟินแลนด์บอลไอซ์แลนด์พวกนี้ครับก็ต้องบอกว่าน่ารักน่าลุ้นเหมือนกันครับวันนี้หกคู่เน้นๆไปเลยครับ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นบอลเล็กครับแต่ มันก็ยังได้ลุ้นกันโอ้โหอยู่ตลอดเวลาครับบอลพวกนี้ครับมันมีอะไรให้ได้เสียวได้ลุ้นกันอยู่ตลอดครับบอลต้องบอกว่าค่อนข้างจะเดาทางกันยากนิดนึงครับแต่ผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็หาจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละทีมมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับก่อนอื่นเลยเราสรุปผลงานของเมื่อวานกันครับ คู่แรกของเมื่อวานเป็นการเจอกันระหว่างอิสมาลีเจอกับ เอ็น พี คู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอ เอ็น พี สุดท้ายอิสมาลีชนะ สองศูนย์ คู่นี้เสียไป คู่ที่สองยูเครนเจอกับเดนมาร์กคู่นี้ให้รองยูเครนที่ราคาปอปายูเครนนำไปสองครั้งสองคาครับแต่สุดท้ายมาโดนเดนมาร์กยิงช่วงท้ายเกมแซงนำ สามสอง ชนะไปเฉยเลยครับรองปอปาเสียไปครับ คู่ที่สามเช็กเจอกับอังกฤษคู่นี้ให้ต่ออังกฤษสุดท้ายอังกฤษชนะไป สามหนึ่ง ครับต่อหนึ่งลูกกินพอดีคำครับกินเต็มครับคู่นี้คู่ที่สี่เยอรมันเจอกับสโลวีเนียคู่นี้ให้ต่อเยอรมันที่ราคาหนึ่งลูก สามศูนย์ ครับชิวๆไปครับเยอรมันเมื่อวานกินเต็มครับคู่ที่ห้าครับฟินแลนด์เจอกับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ให้ต่อเนเธอร์แลนด์ที่ราคาหนึ่งลูกสุดท้ายเสมอกันไป สองสอง เสียไปครับคู่นี้ เนเธอร์แลนด์โดนนำครึ่งแรกก่อน สองศูนย์ ครับครึ่งหลังมาตามตีเสมอ สองสอง ครับแต่ก็แซงไม่ทันครับทำให้ต่อหนึ่งลูกเสียไปครับคู่สุดท้ายมิลันเดสเจอกับราซิ่งซานตาแดคู่นี้ให้ต่อมิรันเดสเจ้าบ้านปอปาสุดท้ายมิรันเดสชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้กินเต็มครับเมื่อวานหนึ่งดาวกินเต็มครับสามดาวเนเธอร์แลนด์ต้องบอกว่าไปพลาดท่าโดนนำก่อนครับโอ้โหไม่งั้นคงจะมาตามนัดครับแต่อย่างน้อยๆสามดาวบอลชุดเมื่อวานมาครบทันครับมาครบถ้วนทั้งหมดสามคู่เลยครับกินเต็มทั้งสามคู่วันนี้เราก็ลุยกันใหม่ครับหวังว่าสามดาวและหนึ่งดาววันนี้จะทำงานครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเจ็บพบกับ คูบิศูนย์สี่คู่นี้เป็นฟุตบอล ดิวิชั่นสองของฟินแลนด์ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับเจ็บเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับ เปาโลไปสองประตูต่อสองตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนเก้านัดที่ผ่านมามีเจ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนกันบ้าง คูบิศูนย์สี่นัดล่าสุดเล่นในฟุตบอลถ้วยชนะมาลีฮามไป สี่สาม ในฟุตบอลลีกนัดล่าสุดชนะเปาโลไปได้ห้าประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอันดับสามครับแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบหกคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นแจ๊บครับที่บุกมาชนะคูบิได้หกประตูต่อสี่ครับเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี้เองครับราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นคูบิทีมเยือนครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับกับราคาต่อรองของคูบิทีมเยือนและก็ราคาสูงต่ำฟอร์มโดยรวมของแจ๊บครับเจ้าบ้านวันนี้ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ห้านัดหลังสุดแพ้ไปสามเสมอสองครับ ต่างกันครับสำหรับคูบิทีมเยือนต้องบอกว่าฟอร์มกำลังดีห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยครับนี่คือฟอร์มโดยรวมของพวกเขาครับแจ๊บเจ้าบ้านครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอาจจะ โอ้โหต้องหนีลุ้นตกชั้นช่วงท้ายฤดูกาลด้วยครับเพราะตอนนี้ครับโอ้โหรั้งอันดับแปดมีแค่เจ็ดคะแนนจากเก้านัดครับถ้าฟอร์มไม่กระเตื้องครับฟอร์มยังเป็นแบบนี้รับรองเลยครับว่าท้ายฤดูกาลยังไงก็ต้องเหนื่อยครับดิ้นรนหนีตกชั้นครับส่วนคูบิทีมเยือนก็ต้องบอกว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกันถ้าวันนี้ชนะได้พวกเขาจะมีสิบเก้าคะแนนตามหลังจ่าฝูง ที พี เอส ตูคูอยู่แค่สามคะแนนเท่านั้นครับเพราะตอนนี้พวกเขาเตะน้อยกว่าทีมจ่าฝูงอยู่หนึ่งนัดครับก็ต้องบอกว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับโอ้โหหลังจากที่เปิดหัวมาในฤดูกาลนี้แพ้ไปสองนัดแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเลยครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมารัวๆเลยครับแล้วสถิติตอนนี้ครับคือเก้านัดล่าสุดของพวกเขาคูบิครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปถึงแปดสะดุดเสมอหนึ่งครั้งครับก็ต้องบอกว่าถ้าเอากันฟอร์มต่อฟอร์มตอนนี้ยังไงก็ต้องคูบิศูนย์สี่ทีมเยือนอยู่แล้วครับฟอร์มค่อนข้างจะดีครับไอ้คันจะไปลองเจ้าบ้านอย่างแจ๊บมันไม่ไหวจริงๆครับแจ๊บในฟุตบอลถ้วยพวกเขาก็ ตกรอบไปเรียบร้อยในฟุตบอลลีกก็แทบจะไม่มีลุ้นอะไรครับผิดจากฝั่งคูบีครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยชนะมาเรียฮามทีมที่มาจากลีกสูงสุดครับมาจากลีกดิวิชั่นหนึ่งพวกเขาก็สามารถ เก็บชัยชนะไปได้สวยสดงดงามครับโอ้โหและในบอลลีกก็กำลังยิงยาวมาเรื่อยๆเลยครับโอ้โหอาจจะมีสะดุดเสมอบ้างแต่โดยรวมต้องบอกว่าโอ้โห คูบิช่วงหลังการันตีครับถล่มคู่แข่งตลอดไม่ก็การันตีเรื่องสกอร์สูงครับคู่นี้ผมมองไปที่ต่อทีมเยือนคูบิที่ราคาครึ่งควบลูกแล้วก็สกอร์สูงสามลูกครึ่งครับถ้าใครชอบราคาต่อรองก็ต่อได้ใครชอบสกอร์สูงผมมั่นใจครับคูบิชื่อนี้การันตีเรื่องความสูงครับแต่วันนี้ผมขอเลือกไปที่ราคาต่อรองแล้วกันครับเพราะมั่นใจว่าคูบิทีมเยือนครับวันนี้ฟอร์มแบบนี้มีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามคะแนนได้แน่นอนครับกับราคาครึ่งควบลูกตัวผมมั่นใจครับราคานี้ไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับมั่นใจเหลือเกินว่าคูบิวันนี้ครับยังร้อนแรงต่อเนื่องครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อคูบิศูนย์สี่ทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่สองของวันนี้เรายังอยู่ใน ดิวิชั่นสองของฟินแลนด์ครับเป็นการเจอกันระหว่าง ที พี เอส ตูคูพบกับ เอส เจ เค อาคาเตเมียครับคู่นี้เตะกันเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ที พี เอส เจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปชนะ พี เค สามห้า วันด้าสามประตูต่อสองตอนนี้จ่าฝูงของตารางคะแนนเก้านัดที่ผ่านมายี่สิบสองคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างอาคาเตเมียกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะจิปโป้ไป สามหนึ่ง ตอนนี้อันดับเจ็ด เก้านัดที่ผ่านมามีเก้าคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น ที พี เอส ที่บุกไปชนะอาคาเตเมียได้สี่ประตูต่อสามราคาวันนี้เปิดมาเป็น ที พี เอส ตูคูเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะดีพอสมควรครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอสองฝั่งทีมเยือนอย่างอาคาเตเมียฟอร์มโดยรวมห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสามครับต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างจะสวนทางกันพอสมควรครับ ที พี เอส เจ้าบ้านครับฤดูกาลนี้ครับมาถึงตรงนี้ไม่มีอะไรมากคือต้องการแชมป์สถานเดียวเพื่อขึ้นไปในดิวิชั่นหนึ่งหรือลีกสูงสุดของฟินแลนด์ให้ได้ครับเพราะตอนนี้นำคู่แข่งอย่างที่สองที่สามมาก็ต้องบอกว่านำพอสมควรครับนำที่สองอยู่สองแต้มนำที่สามตอนนี้อยู่ถึงหกแต้มครับอาจจะมีแข่งมากกว่าทีมอันดับสามอย่างคูบิอยู่หนึ่งนัดครับแต่ถ้าตามเส้นทางแล้วถ้าพวกเขาเก็บแบบนี้ฟอร์มแบบนี้ได้เรื่อยๆก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นแชมป์ครับถ้าฟอร์มแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่าเปิดหัวได้ดีครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาถึงแม้ในฟุตบอลถ้วยพวกเขาจะตกรอบด้วยน้ำมือของมาเรียนพามด้วยการดวลลูกจุดโทษครับแต่ ก็ไม่เป็นไรครับทิ้งไปก็ได้บอลถ้วยก็ไม่ต้องสนอะไรคือมันเน้นตรงนี้ครับถ้าเน้นตรงนี้แล้วได้แชมป์ได้เลื่อนชั้นก็โอเคครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับฝั่งทีมเยือนอย่างอาคาเดเมียก็ต้องบอกว่า ฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับก็ยังคะแนนห่างจากโซนตกชั้นไม่เยอะครับถ้าฟอร์มแบบนี้ไม่กระเตื้องขึ้นก็คงต้องลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวครับในฤดูกาลนี้สำหรับคู่นี้ผมมองว่าสามคะแนนยังไงก็อยู่ที่ ที พี เอส ตูคูเจ้าบ้านครับแต่ด้วยราคาเฉยๆที่เปิดมาต่อตั้งลูกครึ่งต้องยิงสกอร์ห่างถึงสองลูกครับ สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง อะไรประมาณนี้ครับต้องชนะอย่างน้อยๆสองลูกขึ้นไปครับถึงจะได้กินเต็มครับแต่มั่นใจว่าหนึ่งลูกมีแน่นอนครับแต่ลูกสองเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยครับเพราะอาคาเดเมียทีมเยือนเองก็ ตั้งรับเต็มสูบเพราะคือมาเยือนจ่าฝูงแบบนี้จะมาบุกจะมา เปิดหน้าแรกด้วยก็มันไม่ใช่ เรื่องที่ดีครับผลลัพธ์คงจะออกมาไม่ดีครับคู่นี้ผมมองว่าแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยครับของ ที พี เอส แต่ถ้าลูกแรกมา ผมมองว่าลูกสองครับยังไงก็ตามมาแน่นอนถ้าเม็ดแรกครับมาภายในหนึ่งชั่วโมงแรกครับภายในหกสิบนาทีครับเอาเต็มที่ให้เจ็ดสิบนาทีผมว่าลูกสองยังไงก็ตามมาแน่นอนครับถ้าเม็ดแรกได้มายังไงอะคาเดเมียยังไงก็ต้องต้องแลกกับ ที พี เอส เจ้าบ้านอยู่แล้วครับคู่นี้ยืนพื้นครับกับราคาลูกครึ่งเจ้าบ้านครับลุ้นเม็ดสองกันยาวๆครับต่อ ที พี เอส ที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่สามของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างดันดัสพบกับ ยู ซี ดับบินคู่นี้ ตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับเป็นฟุตบอล ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งครับ เราไปดูผลงานของทั้งสองทีมครับดันดัสนัดล่าสุดบุกไปชนะเวกฟอร์สสามประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขา รั้งจ่าฝูงครับสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาสี่สิบเอ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่าง ยู ซี ดับบินครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะแอตโลนทาวไป สองศูนย์ ตอนนี้อันดับห้าสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมายี่สิบสองคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นดันดาร์ครับที่บุกไปชนะ ยู ซี ดับบินได้ หนึ่งศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นดันดาร์เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับในราคาอัตราต่อรองครับก็ต้องเป็นประมาณนั้นอยู่แล้วครับเพราะดันดาร์ฟอร์มโอ้โหต้องบอกว่าโคตรแรงเลยครับฤดูกาลนี้ของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองครับตอนนี้ครับบอลลีกเตะมาแล้วสิบเจ็ดนัดพวกเขา ไม่แพ้ใครเลยและก็เสียประตูน้อยที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้สิบเจ็ดนัดชนะไปถึงสิบสองนัดเสมอห้านัดครับไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ครับฝั่งทีมเยือนอย่าง ยู ซี ดับบินครับฟอร์มโดยรวมช่วงหลังห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่สำหรับฝั่งทีมเยือนอย่าง ยู ซี ดับบินครับถ้าวัดกันฟอร์มต่อฟอร์มแล้วยังไงก็ดันดาร์ครับแล้วคู่นี้ครับเจอกันช่วงหลังเนี่ยก็เป็นดันดาร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่า ยู ซี ดับบินครับเจอกันสิบนัดล่าสุดครับของคู่นี้ที่เจอกันครับเป็น ดันดาร์ครับที่ชนะไปถึงเจ็ดนัดและก็มีแค่ ยู ซี ดับบินครับที่ชนะได้แค่นัดเดียวครับก็ต้องบอกว่าเป็นของชอบของดันดาร์แล้วครับ ยู ซี ดับบินเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ดันดาร์กินตลอดเลยครับแล้วผลงาน มาเจอกันวันนี้ก็ดันดาร์ทำได้ดีด้วยครับมันก็มองไม่ยากครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งครับแต่ด้วยราคาที่มันบีบมาเหมือนคู่ที่สองเมื่อกี้ครับเลยครับจำเป็นต้องยิงสองเม็ดสองลูกครับถึงจะได้กินเต็มครับไอ้ถามว่าสามคะแนนมันจะอยู่ฝั่งไหนใครๆก็มองไปที่ดันดาร์ครับถ้าฟอร์มแบบนี้ครับไอ้จะมองไปที่ทีมเยือนผมมองว่าเป็นไปได้ยากครับถึงแม้ ยู ซี ดับบินสองนัดล่าสุดจะชนะคู่แข่งมาได้แต่วันนี้เจอของแข็งของจริงครับดันดาร์พวกเขาไม่มีอะไรมากครับฤดูกาลนี้ภาพผลมาถึงตรงนี้แล้วครับเล่นได้แบบนี้แล้วก็พวกเขาก็ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นฤดูกาลหน้าครับเพื่อจะไปเล่นในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับหรือลีกสูงสุดของไอร์แลนด์ครับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านครับอยู่ว่าพวกเขาครับ จะยิงได้กี่เม็ดเท่านั้นเองแต่มั่นใจว่าสามคะแนนมันมีที่พวกเขาแน่นอนครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากจริงๆครับก็แค่ไปลุ้นเม็ดสองให้มันมาเท่านั้นเองครับขอเม็ดแรกมาไว้ครับยังไง ทีมเยือนอย่าง ยู ซี ดับลินก็จำเป็นต้องเปิดหน้าแรกครับทำให้เม็ดสองเม็ดสามของเจ้าบ้านดันดัสตามมาแน่นอนครับคู่นี้ผมมองไปที่ดันดัสเจ้าบ้านยังคงร้อนแรงต่อเนื่องและจะทำผลงานเก็บผลงานที่ดีได้ต่อเนื่องครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อดันดัสเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีตี้ยูไนเต็ดพบกับเบวันเดอเรอร์คู่นี้ยังอยู่ในไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งลงเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราทีตี้ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับโคมรัมเบอร์สองประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอันดับสี่ของตารางคะแนนครับสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาของพวกเขามียี่สิบสี่คะแนนส่วนฝั่งเบวันเดอเรอร์ทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะฟินฮาไป สามหนึ่ง ตอนนี้อันดับสามครับสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมามีสามสิบสี่คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเบวันเดอเรอร์ที่เปิดบ้านชนะทีตี้ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นทีตี้ยูไนเต็ดเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ ทีตี้ยูไนเต็ดฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามแพ้ไปสองส่วนฝั่งเบวันเดอร์เลอร์ทีมเยือนก็ฟอร์มคล้ายๆกันครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับสำหรับคู่นี้อันดับสามอันดับสี่เจอกันวันนี้แต่คะแนนห่างกันถึงสิบแต้มครับ ทีตี้ยูไนเต็ดครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็คงไม่มีอะไรมากคือประคับประคองตัวเองก็เก็บแต้มให้ไปได้เรื่อยๆครับก็ถามว่าอาจจะมีลุ้นเลื่อนชั้นครับแต่คะแนนค่อนข้างจะไกลพอสมควรครับกับโซนที่จะได้ลุ้นเลื่อนชั้นครับถ้าอยากจะเลื่อนชั้นจริงๆก็ต้อง active ตัวเองมากกว่านี้ครับต้องเก็บชัยชนะให้มากกว่านี้ครับในช่วงเวลาโปรแกรมที่เหลือครับส่วนเบวันเดอร์ไม่มีอะไรมากครับคือลุ้นเลื่อนชั้นครับคือ ต้องแย่งที่สองกับโคมรัมเบอร์ให้ได้ครับตอนนี้เพราะพวกเขาคะแนนห่างจากโคมรัมเบอร์แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่าถือว่าผลงานดีครับฝั่งทีมเยือนอย่างเบวันเดอร์ช่วงหลังอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างแต่ก็เข้าใจได้ครับฟุตบอลครับก็เป็นธรรมดาครับคู่นี้ถ้าเทียบกันฟอร์มต่อฟอร์มช่วงหลังก็สูสีดูดีกันครับไม่ได้หนีอะไรกันมากคู่นี้ครับนักเตะก็พอๆกันครับไม่ได้มีใครเหนือกว่าครับแต่แค่ การเล่นเฉยๆครับระบบการเล่นยังดูฝั่งเบวันเดอร์เลอร์ยังยังโอเคกว่าครับยังมีรูปมีทรงกว่าคือบอลของเบวันเดอร์เลอร์ไม่มีอะไรมากคือเป็นประเภท ตีหัวเข้าบ้านครับคือไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนนะครับคือวันไหนถ้าจะยิงเยอะก็ยิงเยอะสุดๆครับแต่ถ้าวันไหนจะเสียเยอะก็เสียเยอะเหมือนกันครับเบวันเดอร์เลอร์ครับคือเอาจริงๆครับถ้าพวกเขาเสียหนึ่งลูกพวกเขาก็จะต้องไล่ยิงสองลูกครับประมาณนี้จะทำให้ ลูกได้เสียของพวกเขาครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยิงเยอะแต่ก็เสียเยอะเหมือนกันครับผิดจากฝั่งไอ้ทรีตตี้เจ้าบ้านนะแปลกครับยิงประตูเยอะครับแล้วก็เสียประตูน้อยแต่คะแนนไม่กระเตื้องไปไหนคือบางนัดครับคิดจะถล่มก็ถล่มคู่แข่งเยอะครับแต่ถ้าบางนัดจะแพ้ก็แพ้เฉยเลยครับคู่นี้ผมมองไปที่ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมค่อนข้างจะใกล้เคียงกันและก็มีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอครับผมมองว่าคู่นี้ครับบอลต่ออย่างเจ้าบ้านครับก็ ไม่ได้เด็ดขาดอะไรขนาดนั้นครับทรีตตี้ยูไนเต็ดครับส่วนเบวันเดอร์เลอร์เองก็ ฟอร์มก็ถามว่าโอเคไหมมันก็ดีครับแต่ถามว่าจะบุกมาชนะเก็บสามคะแนนไหมมันก็ยากครับมองไปที่เสมอพวกเขาเบวันเดอร์เลอร์ก็ก็โอเคครับเพราะพวกเขาก็จงใจเหมือนกันครับวันนี้ถ้าอยากถ้าอย่างน้อยๆได้หนึ่งแต้มก็โอเคครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าไม่น่าจะกินกันขาดครับน่าจะมีการแบ่งแต้มกันครับแต่ถ้าให้เลือกจิ้มฝั่งไหนมันชัวร์สุดผมก็ยังมองไปที่เบวันเดอร์เลอร์ทีมเยือนครับที่ผลงานค่อนข้างจะ ขี่ฝั่งเจ้าบ้านอยู่นิดๆหน่อยๆครับอาจจะไม่ขี่เยอะครับสำหรับคู่นี้ขออยู่บอลรองครับน่าจะมีกำไรครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองเบวันเดอร์เลอร์ทีมเยือนที่ราคาปอปาตากลมๆครับ คู่ที่ห้าของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคอกซิตี้พบกับโบฮีเมียนคู่นี้เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับหรือลีกสูงสุดของไอร์แลนด์นั่นเองคู่นี้ลงเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับคอกซิตี้เจ้าบ้านนัดล่าสุดเสมอกับเชลบอนไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนครับสิบแปดนัดที่ผ่านมามีแค่สิบสามคะแนนครับรองบ๊วยฝั่งโบฮีเมียนทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเล่นในบ้านเปิดบ้านชนะดอรี่ซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ ตอนนี้พวกเขาอันดับสามครับสิบแปดนัดที่ผ่านมาสามสิบคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโบฮีเมียนที่เปิดบ้านเฉือนชนะคอกซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโบฮีเมียนทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคอกซิตี้ฟอร์มโดยรวมล่าสุดของพวกเขาห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้ไปถึงสี่นัดเสมอหนึ่งนัดครับส่วนโบฮีเมียนทีมเยือนค่อนข้างจะดีครับฟอร์มโดยรวมช่วงหลังห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้ไปหนึ่ง บอกเลยครับฟอร์มของคู่นี้ค่อนข้างจะสวนทางกันพอสมควรครับคอกซิตี้เจ้าบ้านตอนนี้ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมากครับคือลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวแล้วครับโอ้โหห่างจากอันดับบ๊วยอยู่หนึ่งคะแนนแล้วก็ห่างจากอันดับแปดครับอันดับข้างบนของพวกเขาอยู่ถึงสิบคะแนนครับโอ้โหมีสิทธิ์ตกชั้นสูงเหลือเกินครับถ้าฟอร์มแบบนี้บอกเลยครับคอกซิตี้ครับยิ่งเล่นยิ่งแย่ครับหาคำว่าชนะไม่เจอมาเจ็ดนัดติดต่อกันแล้วครับในฟุตบอลลีกครับโอ้ก็ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ระส่ำระสายครับส่วนฝั่งโบฮีเมียนทีมเยือนครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับยิ่งเล่นยิ่งมีลุ้นครับถึงแม้อาจจะมีสะดุดแพ้บ้างในบางนัดแต่โดยรวมต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีแล้วตอนนี้ครับเตะน้อยกว่าจ่าฝูงครับอย่างแชมร็อกโรเวอร์อยู่หนึ่งนัดครับแล้วคะแนนตามอยู่หกคะแนนถ้าวันนี้ชนะได้ก็มีสิทธิ์ที่จะ เหลือสามคะแนนครับที่จะตามตูดจ่าฝูงเหลือสามคะแนนครับก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีของพวกเขาครับที่วันนี้ครับจะเก็บชัยชนะไปได้เพื่อ ดีดตัวเองครับขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูงครับเอาฟอร์มกันโดยรวมโดยตรงก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วครับว่าคอกมันไม่ดีครับโบฮีเมียนทีมเยือนก็ ร้ายกาจครับช่วงหลังยิ่งเล่นยิ่งดีครับคู่นี้ผมมองถ้าสามแต้มจะเป็นฝั่งไหนผมมองไปที่เปอร์เซ็นต์ของโบฮีเมียนทีมเยือนครับค่อนข้างจะดูดีกว่าครับค่อนข้างจะ ผลงานดีกว่าครับก็ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากสำหรับคู่นี้ครับก็ขอวิเคราะห์ตามฟอร์มแล้วกันครับโบฮีเมียนทีมเยือนครับกับราคาครึ่งลูกก็อยากให้วัดไปเลยครับคือถ้ามาสักหนึ่งตุงยังไงมันก็เต็มอยู่แล้วครับมันก็กินเต็มอยู่แล้วครับกับราคาครึ่งลูกครับไอ้ถามว่าจะแพ้ไหมผมมองว่าอย่างแย่ๆโบฮีเมียนทีมเยือนนะ คือเสมอครับเสมอมันก็เสียเต็มไปแล้วครับแต่เจ้าบ้านถามว่าจะเก็บชัยชนะสามคะแนนได้ไหมคอกซิตี้ฟอร์มอย่างนี้ครับเอาอะไรมายิงครับคอกซิตี้ครับเอากันตรงๆเลยครับ ถึงแม้ครับ จะยิงประตูได้เยอะครับเสียประตูก็โอเคครับสำหรับคอกซิตี้แต่พวกเขาครับมักจะแพ้ให้กับคู่แข่งแบบ ประมาณว่าหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดตลอดเลยเห็นบ่อยมากเลยครับสำหรับคอกซิตี้ครับสกอร์ที่โปรดปรานของพวกเขาครับมักจะแพ้คู่แข่งครับ สองหนึ่ง แบบเนี้ย สามสอง มีให้เห็นบ่อยมากเลยครับโอ้โหมัน เหมือนมันบอลมันยิงเขาได้แต่ก็อุดไม่อยู่ครับบางนัดนำเขาก่อนช่วงท้ายเกมก็มาโดนยิงแซงสองเม็ดแบบนี้ก็มีครับมีให้เห็นบ่อยๆครับสมาธิไม่ค่อยดีครับนักเตะของคอกซิตี้ครับ แต่โบฮีเมียนเนี่ยเวลาท่านได้นำเมื่อไหร่ครับพวกเขามักจะกุมความได้เปรียบและก็ปิดเกมได้สังเกตครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยที่ชนะคู่แข่งได้สี่นัดครับจากสี่นัดที่ชนะเนี่ยครับชนะคู่แข่งแค่เม็ดเดียวครับคือได้นำแล้วพวกเขามักจะเก็บสกอร์และก็รักษาสกอร์จนจบเกมรักษาสามคะแนนของพวกเขาไว้ได้ตลอดเลยครับนี่คือจุดเด่นของโบฮีเมียนทีมเยือนครับมองตรงเนี้ยครับ ความเขี้ยวครับความเก๋าไอ้ฝั่งโบฮีเมียนครับยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับเวลาถ้าได้ขึ้นนำปุ๊บโอ้โหรู้ว่าได้ขึ้นนำปุ๊บปิดเกมได้ตลอดเลยครับไอ้ฝั่งคอกซิตี้ครับยิ่งเวลาโดนได้นำคู่แข่งปุ๊บเหมือนลนลานครับเหมือนเล่นไม่เป็นนะครับโอ้โห คู่นี้ผมซื้อใจไปที่ฝั่งทีมเยือนโบฮีเมียนว่าวันนี้ครับมี มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งเม็ดแล้วก็พวกเขาครับอาจจะเฉือนชนะแค่เม็ดเดียวตามสไตล์ของพวกเขาครับนำก่อนปิดเกมได้รักษาสามคะแนนได้นี่คือจุดเด่นของโบฮีเมียนครับคู่นี้ยืนพื้นต่อโบฮีเมียนที่ราคาครึ่งลูกครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับเป็นการเจอกันระหว่าง เอช เค โคโปวักพบกับฟอสเนอร์คู่นี้เป็นฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของไอซ์แลนด์ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลาตีสองสิบห้าตามเวลาบ้านเรา เอช เค โคโปวักนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับกลินดาวิดสองประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอันดับสาม เจ็ดนัดที่ผ่านมามีสิบเอ็ดคะแนนฝั่งฟอสเนอร์ทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ให้กับ ยู เอ็ม เอฟ เซลฟอร์ดไปศูนย์ประตูต่อสองตอนนี้อันดับบ๊วยครับอันดับสิบสองของตารางคะแนนเจ็ดนัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมีสามคะแนนเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฟอร์เนอร์ที่เปิดบ้านชนะ เอช เค โคโบวักไปสามประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็น เอช เค โคโบวักเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับเราไปดูฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมครับคู่นี้โคโบวักเจ้าบ้านครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามแพ้ไปสองครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับ เอช เค โคโบวักฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาส่วนฟอสเซอร์ทีมเยือนกันบ้างครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาไม่ชนะใครเลยแพ้สามเสมอสองครับก็ต้องบอกว่าถ้ากันพูดกันตามฟอร์มแล้วยังไงก็ต้อง เอช เค โคโบวักเจ้าบ้านครับที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าครับ เอช เค โคโบวักเป้าหมายของพวกเขาฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรมากคือ ก็ต้องลุ้นแชมป์นะครับเพราะตอนนี้ครับมาตามจ่าฝูงอยู่แค่สี่คะแนนแล้วก็เปิดหัวฤดูกาลนี้ก็ถามว่าดีไหมมันก็ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับเจ็ดนัดที่ผ่านมาแพ้ไปถึงสองนัดครับแต่ถามว่าคะแนนมันยังเกาะกลุ่มในหัวตารางคะแนนก็ยังมีลุ้นครับจุดเด่นของพวกเขาครับโคโปวะคือเกมรุกที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะร้อนแรงครับถ้าวันไหนครับ ได้ยิงคู่แข่งจะยิงเยอะครับโคโปวะถ้าวันไหนได้ top form คือพร้อมที่จะลมจะถล่มคู่แข่งอยู่ตลอดเวลาครับสังเกตครับฤดูกาลนี้เวลาชนะคู่แข่งมักจะชนะขาดขาดไปเลยครับส่วนฟอสเนอร์ทีมเยือนครับต้องบอกว่าไม่ดีจริงๆครับฤดูกาลนี้เปิดหัวมาไม่เคยชนะใครเลยครับ แพ้ไปถึงสี่นัดเสมอแค่สามนัดเท่านั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มเล่นในบ้านหรือการเล่นทีมเยือนครับไม่ดีเลยครับต้องบอกว่ายังต้องปรับปรุงอีกเยอะครับคู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือก็ต้อง มองไปที่ฟอร์ม ปัจจุบันครับ ไอ เอช เค โคโบวักเจ้าบ้านค่อนข้างจะดูดีกว่าครับแต่ด้วยราคาวันนี้เปิดมาตั้งหนึ่งลูกจึงจำเป็นต้องมีสองเม็ดครับถึงจะกินเต็มครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรครับสำหรับ เอช เค โคโบวักกับราคานี้ครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้ครับคือถ้าโคโบวักนัดไหนถ้ามันได้ยิงคู่แข่งมันจะยิงเยอะตลอดครับ บางนัดเนี่ยครับถ้าชนะคู่แข่งชนะขาดไปเลยครับสามเม็ดสี่เม็ดมีให้เห็นครับก็ลุ้นครับว่าวันนี้พวกเขาจะทำได้เหมือนนัดที่ผ่านมาหรือเปล่านัดที่ชนะคู่แข่งได้หรือเปล่าครับไอ้ฟอสเนอร์วันเนี้ยผมมองว่าไม่มีสิทธิ์ครับถ้าฟอร์มแบบนี้ไม่มีสิทธิ์จริงๆครับที่จะบุกมาชนะโคโปวักเจ้าบ้านครับโอเคครับโคโปวักเจ้าบ้านอาจจะไม่ ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่แต่ไอ้ฝั่งทีมเยือนมันแย่กว่าครับผมมองไปที่เจ้าบ้านโคโปวักวันเนี้ยขอให้เกมรุกพวกเขาทำงานได้ดีครับเหมือนนัดที่ชนะคู่แข่งได้ขาดลอยสามเม็ดสี่เม็ดนะครับไอ้ฟอสเนอร์ทีมเยือนมันแย่อยู่แล้วขึ้นอยู่ที่โคโปวักเจ้าบ้านครับว่าวันนี้จะ งัดเอาฟอร์มเก่งมาหรือเปล่าถ้าอยากจะลุ้นแชมป์อยากลุ้นเลื่อนชั้นยังไงวันนี้ต้องสามคะแนนเท่านั้นครับอาจจะเหนื่อยหน่อยครับกับราคาหนึ่งเม็ดหนึ่งลูกของโคโปวักแต่ผมมั่นใจว่าในท้ายที่สุดโคโปวักจะมาตามนัดครับคู่นี้ยืนพื้นต่อ เอช เค โคโปวักที่ราคาหนึ่งลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้แถวสองส่องเกมก็ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลลีกเล็กลีกน้อยครับไอร์แลนด์ไอซ์แลนด์ฟินแลนด์ครับแลนด์แลนด์ทั้งนั้นครับวันนี้ครับสามแลนด์เลยครับประเทศครับก็ลองดูครับว่าวันนี้ครับจะเดือดร้อนถึงไทยแลนด์บ้านเราหรือเปล่าหกคู่วันนี้ครับสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกแจ๊บเจอกับคูบิศูนย์สี่คู่นี้ให้ต่อคูบิศูนย์สี่ที่ราคาครึ่งควบลูกคู่ที่สอง ที พี เอส ตูคูเจอกับ เอส เจ เค อคาเตเมียครับคู่นี้ให้ต่อ ที พี เอส ตูคูเจ้าบ้านลูกครึ่งคู่ที่สามดันดาเจอกับ ยูซีดับลินคู่นี้ให้ต่อดันดาเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สี่ครับทริสตี้ยูไนเต็ดเจอกับเบย์วันเดอเรอร์คู่นี้ให้รองเบย์วันเดอเรอร์ทีมเยือนที่ราคาปอปา คู่ที่ห้าคอกซิตี้เจอกับโบฮีเมียนคู่นี้ให้ต่อโบฮีเมียนทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกคู่ที่หก เอช เค โคโปวักเจอกับฟอสเนอร์คู่นี้ให้ต่อ เอช เค โคโปวักเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับ หกคู่วันนี้ครับแน่นอนครับหนึ่งดาวและสามดาวมีให้เห็นแน่นอนครับเอาไปเลยครับหนึ่งดาวบอลชุดเมื่อวานก็ต้องบอกว่าหนึ่งดาวทำงานครับแต่สามดาวไม่ทำงานครับอย่างน้อยๆบอลชุดครับตัวบอลชุดสามตัวสามคู่ครับบอลหนึ่งดาวก็ทำงานได้ดีครับ ตัวแรกวันนี้จัดให้เลยครับตัวติดดาวต่อ ที พี เอส ตูคูที่ราคาลูกครึ่งครับตัวที่สองต่อโบฮีเมียนที่ราคาครึ่งลูกตัวที่สามให้ต่อ เอช เค โคปวักที่ราคาหนึ่งลูกครับส่วนสามดาววันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างและโคตรจะมั่นใจไปที่คูบิศูนย์สี่ครับที่เจอกับเจฟวันนี้ครับผมมองเลยครับว่าคูบิศูนย์สี่วันนี้มีโอกาสที่จะบุกไปเก็บชัยชนะที่บ้านของเจฟได้ครับเพราะฟอร์มต้องบอกว่าคูบิช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินครับต้านทานไม่ไหวจริงๆครับเลยยกให้เป็นตัวสามดาววันนี้ครับสามดาววันนี้หนักได้เน้นได้จัดเอาไปเป็นบอลบอลเต็งเลยครับอยากได้เท่าไหร่ก็กดไปเท่านั้นคู่นี้สามดาวจัดไปที่ต่อคูบิศูนย์สี่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ในบทวิเคราะห์และก็บทสรุปของแถวสองส่องเกมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าน่ารักน่าลุ้นโดยเฉพาะหนึ่งดาวและสามดาวครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอลครับแต่อย่าลืมครับวันนี้สามดาวครับคูบิศูนย์สี่ครึ่งควบลูกครับจัดได้เลยครับหนักได้เลยครับอยากได้เท่าไหร่ก็ กดไปเท่านั้นครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ